โบนัสข้อที่ 4 ค่ะนะคะ โบนัสข้อ 4 เนี่ย เป็นโบนัสที่ได้คะแนนด้วย แล้วก็ได้เงินมากมายนะคะ ชื่อว่า Cycle Bonus ค่ะ หรือโบนัสรอบนั่นเองนะคะ Cycle Bonus เขาจะคิดให้คุณยังไง เขาก็จะมีแยกออกมาก่อนนะคะว่า สมมุติถ้าคุณเป็นซุป เขาจะจ่ายให้คุณ 600 บาท ต่อ 1 cycle แต่ถ้าคุณเป็น X เขาจะจ่ายให้คุณ 720 บาทต่อ 1 cycle เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สมมุติว่านี่คุณ นะคะ คุณสร้างทีมนะคะ ทีมด้านนี้คุณมีคุณ A อยู่ใช่ไหม นะคะ ข้างนี้ คุณสร้างคุณ B อยู่ใช่ไหม นะคะ ในสายนี้ทางนี้ทางคุณ A เนี่ยของเต็มไปหมดเลย มีลูกมีหลานมีเหลนมีโหลน ไม่รู้ล่ะ มีคะแนนทั้งหมด 60,000 คะแนน ไม่ใช่คุณ A คนเดียวนะคะ เป็นทุกคนในทีมฝั่งนี้เลยได้ 60,000 คะแนน ในขณะที่ฝั่งคุณ B เนี่ย นะคะ เต็มไปหมดลูกหลานเหลนโหลนทั้งหมดเนี่ยค่ะ มีอยู่ 90,000 คะแนน Cycle Bonus นะคะ เขาก็จะดูว่า ทีมซ้ายกับทีมขวาคะแนนไหนมีมากมีน้อยกว่ากัน ทางนี้ทางคุณ A เนี่ยนะคะมี 60,000 คุณ B มี 90,000 ข้างไหนน้อยคะ ข้าง A ถือว่ามีคะแนนน้อยกว่า เราเรียกว่าทีมอ่อนนะคะ ข้างอ่อนนี่แหละ เราก็เรียกว่าทีมอ่อน ทางนี้เราก็เรียกว่าทีมแข็งนะคะ หรือข้างแข็งเนี่ยนะคะ 2 อัน เวลาเราจะคิดนะคะ เราจะคิดยังไงล่ะ การคิดเขาจะคิดให้แบบนี้ค่ะถ้าทีมอ่อนเขาจะคิด 1,500 คะแนน ต่อทีมแข็ง 2,250 คะแนนค่ะ คิดอย่างนี้เสมอ เพราะฉะนั้นลองดูซิ 1,500 หาร 60,000 ได้เท่าไหร่คะ ได้ออกมา 40 ไซเคิลค่ะ ได้ออกมา 40 cycle ดิฉันบอกแล้วว่าถ้าคุณเป็น X เขาจะคูณเท่าไหร่คะ 720 ออกมาเป็น 28,800 บาท คุณรับเงินไปเลยสำหรับข้อนี้ Cycle Bonus แต่ถ้าเกิดคุณเป็นซุปล่ะ 40 cycle เท่ากันค่ะ คุณก็คูณ 600 ค่ะ เท่ากับ 24,000 บาทนะคะ ในตรงนี้ ทีนี้ข้างนี้คุณจะรู้ได้ไงล่ะ คุณก็เอา 2,250 เหมือนกันค่ะ ไปหาร 90,000 ค่ะ ก็จะออกมาเท่ากับ 40 cycle เห็นไหมคะ มันต้องพอดีกัน เพราะเขาบอกว่า 1,500 ต่อ 2,250 จ่ายตามนี้เลยค่ะ แล้วเขาจ่ายคุณสูงสุดนะคะ ถึง 1,600 cycle คุณรับไปเลย คุณมีสิทธิ์รับเงินข้อนี้ถึง 1,152,000 บาทค่ะ สำหรับ Cycle Bonus ค่ะ